ไม่ร้องไห้ทำงานอย่างเดียว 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 ไม่ทำงานร้องไห้อย่างเดียว ไม่ทำงานร้องไห้อย่างเดียว
มาแล้วกับโคโดโมะปีที่ ห้า ตัวแสดงนำคือ คือ ดีออน วันนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าจะยอมร่วมมือขนาดไหน
Daily.
Dean's
Plus. Yeah.
ด้วย
โอ้โห
อ่ะลูกใส่
อ่ะใส่รองเท้าไปทางนู้นลูกลงลูกใส่รองเท้า
ออนครับ ไม่รู้กลับไปอาบน้ำไม่รู้ทำอะไรเลย คึกมาก
น้ำยายใหญ่ย้อยอะ
ไปสวัสดีก่อน
อ่ะไป
สวัสดีครับทุกคนเลย
ไปเลยสวัสดี
อ่ะไป
ค่ะ
ก่อนเดินไปเลยลูก
เดินไป
ไปสวัสดีค่ะใครเดมี่ใครสวัสดีเอ้า
ดีแลนดีใจแน่เลย
อุ้ยฟันหลอแล้วเหรอน่ารักจังเลยครูชอบมากเลยค่ะ How are you?
เห็นไหมไม่เจอครูกระป๋อมตั้งนาน
ฟันหักแล้วเหรอยังไม่หักเลย จริงเหรอ
โอเคเยอะ
ยังไม่หักเลยเต็มอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะโยกให้อ่ะ
โอ้ยอย่าไปโยกนะเดี๋ยวหักนะเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สิบเอ็ดสิบสองยังไม่แล้ว
เอาหรอ
วันนี้ลูกลูกใหม่ล่าสุด ทำไมอ่ะ ตอนนี้ฮิตฮิตแว่นอ่ะ
อ่ะไปลูกไปครูกระเป๋าไปส่งไปครูกระเป๋าไปส่ง
อาคิส อยาก อะไรลูก อยากกอด
โอ้โห
ไม่ได้นอนกอดสอง
ตายแล้วจะ ไม่หลงได้ยังไง
ไปรับ daddy กับพี่ดีมาด้วยนะ อ๋อไม่อยากไปโอเค ไม่อยากไป
ป้าป้าน้อยพาไปดูอันนี้
อยากอยู่กับมัมมี่
ป้าน้อยพาไปดูอันนี้เร็ว ตัวอะไรใหญ่มาก
ได้ มาแล้วกับโคโดโมะปีที่ห้าตอนนี้ตัวแสดงนำยังไม่มาเราเป็นแค่ตัวประกอบ
Extra.
ใช่เป็นแค่ extra main นะคะก็พรีเซนเตอร์ยังมาไม่ถึงเพราะว่าเขายังไม่พร้อมยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันแล้วก็กินข้าวกำลังจะตามมาซึ่งคือ คือ ดีออนวันนี้เดี๋ยวจะมาดูว่าจะยอมร่วมมือขนาดไหนเพราะว่าเขาเป็นหลักตอนนี้ดีออนสองขวบครึ่งเดมี่ห้าขวบกำลังจะหก ดีแลนแปดกำลังจะเก้าจำจำอายุลูกครับจะไม่ได้แล้ว <laughs> สามคนเดี๋ยวมาดูกันว่าจะให้ความร่วมมือขนาดไหนวันนี้ถ้าให้ทายเราคิดว่าดีแลนกับเดมี่น่าจะรอดดีออนลุ้นอยู่แล้วแต่อารมณ์เพราะว่าถ้าเวลาถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยถ้าเขาไม่อินเขาจะแบบไม่ไม่เล่าอะไรมาหรอกก็ไม่ไม่ไม่จริงๆวันนี้อาจจะต้องกันป้าน้อยว่าป้าน้อยไปหลบเพราะว่าถ้าอยู่ในเซตแล้วเห็นป้าน้อยก็จะเรียกให้ป้าน้อยช่วยแล้วก็จะเดินออกจากเซตหวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นวันนี้เพราะว่าเมื่อเช้ามาส่งแม่ก็ดู enjoy อยู่ แต่ตอนนี้พี่แมทอยู่ไหน ใครคะ
Hello everybody.
เอาเดมี่มาถึงก่อน Hi baby พูดถึงก็มาเลย เดมี่ไหนมาโชว์ขนตาให้ดูหน่อยสิลูก สวัสดียังลูกสวัสดีทุกคนยังคะ พ่อมาถึงแล้ว เอาเดมี่ประกบมาด้วย
อืมอะไรวะ
เพราะว่ากลัวโดนดุ
จริงๆแล้วก่อนที่จะถ่ายโฆษณาออกมาได้ตัวหนึ่งแบบว่าดีๆนะ ก็ต้องมีอาศัยความร่วมมือของเด็กๆทั้งสามคนแหละ แล้วก็โดยเฉพาะเดมี่กับดีแลนคือถ่ายมาเยอะมากๆแล้วก็ก็ค่อนข้างจะชินแต่ว่าจะออกมาไม่ดีถ้าเกิดเราไม่มีคนสำคัญนะฮะ คนเบื้องหลังคนนี้นะฮะ ที่เรียกว่าเป็นตัว Secret ที่ทำให้งานเราออกมาได้นะฮะสวัสดีคุณปอมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะผู้ช่วยค่ะ
สวัสดีครับแล้วมีผู้ช่วยครู อ่ามาด้วยนะครับวันนี้ก็ครูปอมก็จะอยู่กับเด็กๆตลอดทั้งวันเลย แล้วก็หน้ากล้องก็ช่วยดูเรื่องของ acting coach ต่างๆ ช่วยสอนท่าทาง ช่วงว่างตอนที่เขาแบบว่าไม่มีอะไรทำกันก็เล่นด้วยกัน จะได้ไม่เบื่อ จะได้มีแบบว่าบรรยากาศที่ดีในในกองถ่ายจะได้ไม่เครียดกัน เพราะฉะนั้นก็สำคัญมากจริงๆก็เบื้องหลังก็สำคัญพอๆกับเบื้องหน้า เพราะว่าเด็กนี่ก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าลงไม่ได้ก็ถ่ายไม่ได้แน่นอน
เห็นไหมแสดงความรักเรียบร้อย เดมี่
สวัสดี everybody สวัสดี everybody
หรือว่าให้อีกด้านหนึ่งให้แฟนเขาเห็น เปลี่ยนไป ตามเพจเลยจ้ะ
ช้าตลอด
พูดถึงโอนะ อ่าประมาณนี้อ่ายื่นชูเข้าหากล้องนิดนึง อ่าโอเค มองหน้าลูกก่อนมองหน้าลูกก่อนอ่ามา เออพูด เอ่อเดี๋ยวพี่
ฉันไม่กล้าเปลี่ยนชุดแล้วไปเอาชุดเลย แม่แม่รู้กันไหมคะ โคโดโม Head to Toe Careless ปกป้องผิวด้วยพลัง Double Biotics ดีออนดีออนยิงมัมมี่ทำไม จับไปเลยนี่คนนี้จับไปเลย จับดีออนแล้วจับดีออนแล้วจับดีออนแล้ว จะอุ้มดีออนไหวไหม เอ้ย แม่แม่รู้กันไหมคะ โคโดโม Head to Toe Care Bear มีพลังปกป้อง Probiotics แม่แม่รู้กันไหมคะ โคโดโม Head to Toe Care Bear ปกป้องผิวด้วยพลัง Double Double Biotics ค่ะ
โอเค มา มาเชียร์น้องกัน
เดียน เดียน
You got this, Deon.
ไม่ให้กินเนาะ ขอแล้วบอกค่ะ หรอ กินหูดีออนบ้างเลยดีออนมากินหูกระต่ายตัวนี้
โดบอยู่ค่ะ โดบอยู่ค่ะ
งานรับลมงานรับลม
แค่สุดพิเตอร์เลย
อ่อนอ่อน นี่มามีเหรอ เดี๋ยวไปจับที่หนู เอาอะไรครับ เดี๋ยว mommy mommy's gonna be in front of the camera holding Deon. ตั้งใจฟัง Mommy's gonna be holding Deon. Mommy's gonna be like ปกป้องผิวด้วยพลัง Double Biotics and then Dylan ต้องกระโดดเข้ามา hug mommy ปกป้องแล้ว That's you. And then Demi comes to mommy's other side. ปกป้องอีก โอเค อ่ะไหน Dylan ซ้อม mommy อุ้ม Deon อยู่ And I'm holding the bottle. Okay, so let's say you're on the right side first. I'm not sure if you're gonna come in left or right.
จะเปลี่ยนนะอ่ะ
Okay, มามีอุ้ม Deon ปกป้องผิว เอ๊ะ ปกป้องผิวด้วยพลัง Double Biotics นี่เราจะเป็น
ไบโอติกไม่รู้ไปปกป้องแล้ว
ปกป้องแล้ว
Very good. And then Demi's turn.
Yes. No, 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 no.
Biting อีก
ไม่กัด ไม่กัด
ปกป้องแล้ว biting อีก
อันนี้เดี๋ยว น้องต้องกอดใช่
Demi and now
ไหม
and when when
แวมไพร์ไหนโชว์เขี้ยวสิ
Dylan gonna show you how he's gonna do. Can you show her?
Dylan's gonna jump in to hug mommy and he's gonna say ปกป้องแล้ว After Dylan do, do that, you jump in, hug mommy. ปกป้องอีก โอเค
Yes.
ต้องพูดว่าอะไรคะ
อือหือ
อ่ะไหนเดมี่มาซ้อมแบบนี้
สามสามแค่เดมี่คนเดียว
อ่ะมามีถือกระป๋องถือถือโคโดโมะใช่ไหมคะ I'm holding Deon. ปกป้องผิวด้วยพลัง Double Biotics. Dylan jumps in. อ่ะ Dylan มาซ้อมกับมามี
ดีแลนมาทำเลยทำเต็มคิวเลยซ้อมเต็มคิว
อ่ะ Dylan มาอยู่ฝั่งนี้ มาอยู่ฝั่งนี้
อ่ะมา
อ่ะแล้วเดมี่อยู่ฝั่งนี้
เดมี่ฝั่งนี้อ่ะมา
โอเคนะ
one more time.
มามีจะถือนะ ปกป้องพลังเอ่อปกป้องผิวด้วยพลัง Double Biotics Dylan
ไบโอติก
ปกป้องแล้ว
เดมี่
ปกป้องอีก
เย้
So good.
เอาแบบนี้เลยนะ เอาแบบนี้เลยนะ
แม่ไม่ไหวแล้ว และ action
ดูนี่แดงเลยเจ็บด้วยนี่ daddy ดูแดงเลยเนี่ย
Same thing again.
เดี๋ยวมามีเอาดีออนวางลงนะแล้วก็ดีออนเขาก็จะไม่ตีดีแลนโอเคไหมโอเค
เดี๋ยวค่อยเอานีออนเข้าให้พี่ๆ standby ก่อน งั้นอย่างเงี้ยตอนก่อน
ดีแลนเก่งแล้วดีแลนทำเก่งมากดีแลนทำถูกทุกอย่างเลย เดมี่ก็ทำถูกทุกอันเลยลูก เก่งเก่ง ดีแลนเก่งที่สุด ดีแลนเก่งที่สุด เก่งที่สุดเลยเก่งที่สุดเลย อ่ะเบรกแป๊บหนึ่งลงไป อ่ะ
ป้องแล้ว ปักป้องเอง
โคโดโม Head to Toe Care Bear ปกป้องผิวให้แข็งแรงแบบ double
Say yes. Very good. This is perfect. ขนลุกเลย ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเนี่ย
ไปค่ะ
Is this yours or is it Bob's? This is
เข้านะ โอเค Everyone eyes on the red one. The the the, the blue one, the blue one. Look at blue. One, two, three. Look at monkey.
ให้ลูกได้แต่สิ่งดีๆในทุกๆวันโคโดโม Head to Toe
ยิ้ม ยิ้ม
แต่เดี๋ยวต้องมาตรงนี้ตรงนี้
And point Dylan, point Dylan. Come get Dylan, get Dylan back. Get Dion back. ดีค่ะ ธรรมชาติดีนะคะ
เดี๋ยวคุณครูให้ยอมไปไปนั่งก่อนเร็วไปนั่งก่อนเร็วไปเร็ว ได้ไหมอ่ะ
โอเคปรบมือให้ดีออน
โอเค ได้ เย้ Good job.
อ่าอ่าอ่า โอเคพี่โป้งได้เลยไหมจ๊ะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวขอลองถ่ายดูทีนะคะ ทุกคนเงียบนะอัดเสียงนะคะ standby พร้อมกล้องสาว and action.
มอบโลกที่สวยงามให้แก่ลูกด้วยโคโดโม Head to Toe Care Band
ดีขออีกทีนะคะ keep roll ครับ ขอ relax มากขึ้น relax มากขึ้นครับมา พร้อมนะครับ
มอบโลกที่สวยงามให้แก่ลูกด้วยโคโดโม Head to Toe Care Band
ไม่แสบตา
เคืองตา เก่งมาก
Okay, here we go.
ไม่แสบตา
เอออย่างนั้น yes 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 จริงๆมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันทำให้ bubble มันโดนแก้มยากก็เลยให้เดมี่จินตนาการ Yes. อยู่ตรงนี้นะคะเป็น big bubble and you talk like this. You don't have to like this นะ Like that, but you have to hold on to it a little longer, like that, like that.
ครึ่งวันผ่านไปเป็นไงบ้างครับ
แบตหมดเพิ่ง recharge เดี๋ยวจะกลับลงไปใหม่ เสียงหายกำลังรอเสียงกลับมาอยู่ เห็นเห็นจากข้างบนก็เหนื่อยแล้ววะ
น้อยจะลงด้วย
เ
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งวัน
ไม่มีเสียงแล้ว
<laughs> พูดมากไง
ไม่มีเสียงแล้ว
คุณพูดมากเสียงหายตลอด
ครั้งแรกของดีออนเป็นไงครับวันนี้
อยู่ เราก็บิวลูกทั้งตั้งแต่เช้า
อ้าวเหมือนกันก็
แต่ดีออนก็ถือว่ายิ้มเก่ง หลอกง่าย มีมุกเยอะ เราก็จะหลอกให้เขายิ้มได้
เดี๋ยวเป็นเด็กอารมณ์ดีก็โอเคก็มีงอแงตามภาษาเด็กแต่จบแล้วน่าจะออกมาภาพสวยแต่ว่าเราก็จะเหนื่อยหน่อย
เออ
แต่สนุกดีมากเลยโคโดโมเจอกันรอบหน้า
เซเยอะ
ไม่ร้องไห้ทำงานอย่างเดียว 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 ทำงานร้องไห้อย่างเดียว ไม่ทำงานร้องไห้อย่างเดียว ไม่ทำงานร้องไห้อย่างเดียว ไม่ทำงานร้องไห้อย่างเดียว
อะไรที่ผ่านตาลูก ต้องผ่านตาแม่ก่อนเสมอ เดียเลือก โคโดโม Head to Toe Care Bears อ่อนโยน ไม่ระคายเคืองตา ปกป้องผิวด้วยพลัง Double Biotics ให้ลูกได้แต่สิ่งดีๆ ในทุกๆวัน